สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทาง MA Auto Review จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถออฟโรดรุ่นใหม่ล่าสุดจาก มิตซูบิชิ นั่นก็คือ Mitsubishi Jeep J5 รุ่นปี 2026 รถคันนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเอาใจสายลุยโดยเฉพาะ มีดีไซน์ดุดันโครงสร้างแข็งแรง และเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานได้ครบถ้วน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย Mitsubishi Jeep J5 2026 มีรูปลักษณ์ที่บึกบึนตามสไตล์รถออฟโรดเต็มขั้น กระจังหน้าทรงเหลี่ยมดูเข้มแข็ง ผสานกับไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ที่ให้ความสว่างคมชัด พร้อมไฟ daylight ที่เสริมความล้ำสมัย ด้านกันชนหน้าถูกยกให้สูงขึ้นเพื่อรองรับการขับบนเส้นทางขรุขระ ขนาดตัวรถใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยทำให้การเข้าออกห้องโดยสารสะดวกขึ้น ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสันที่เน้นความดุดัน และให้มุมมองการขับขี่ที่มั่นใจมากขึ้น ด้านข้างตัวถังมีโป่งล้อขนาดใหญ่เพื่อรองรับยาง All Terrain ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับ J5 โดยเฉพาะล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วสีทูโทนเสริมความสปอร์ตบันไดข้างติดตั้งมาให้จากโรงงาน เพิ่มความสะดวกสำหรับการขึ้นลงรถ ฝาท้ายถูกออกแบบใหม่ให้เปิดปิดง่ายขึ้น และรองรับการใส่ยางอะไหล่ขนาดใหญ่ได้พอดี ไฟท้าย LED แบบแนวตั้งให้ภาพลักษณ์ที่บึกบึนทันสมัย และยังเพิ่มความปลอดภัยในการมองเห็นตอนกลางคืน ส่วนขุมพลังของ Mitsubishi Jeep J5 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุดประมาณ 190 แรงม้า แรงบิดกว่า 450 นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดพร้อมโหมด Manual Shift ให้ผู้ขับควบคุมได้สนุกมากยิ่งขึ้น ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super Select 4WD รุ่นใหม่ของ Mitsubishi สามารถปรับโหมดได้ตามลักษณะเส้นทางไม่ว่าจะเป็นโคลน ทรายหรือหินระบบ diff lock ไฟฟ้าช่วยให้ผ่านอุปสรรคโหดๆได้อย่างมั่นใจระบบกันสะเทือนปรับปรุงใหม่เพื่อให้เกาะถนนดีขึ้น ลดอาการโคลงขณะเข้าโค้งอีกทั้งช่วงล่างยังปรับความสูงได้ตามโหมดการขับทำให้ผู้ใช้ขับขี่ในเมืองก็ยังนุ่มนวลไม่แข็งกระด้างจนเกินไป ด้านอัตราเร่งถือว่าทำได้ดีเกินคาดสำหรับรถออฟโรดที่มีน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะมิตซูบิชิเคลมว่าทำ0ถึง100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ราว 10 วินาทีซึ่งถือว่ารวดเร็วในกลุ่มเดียวกัน ระบบเบรกให้ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อพร้อม ABS EBD และระบบช่วยเบรก BA ครบถ้วนเพื่อเสริมความมั่นใจเมื่อต้องหยุดรถกระทันหัน ภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi Jeep J5 2026 จัดเต็มความทันสมัยและความสะดวกสบาย เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง ตกแต่งด้วยวัสดุแบบซอฟต์ทัชทั้งแผงประตูและคอนโซลกลาง จออินโฟเทนเมนต์ขนาด 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบนำทางและกล้องรอบคัน 360 องศาทำให้มองเห็นรอบตัวรถได้ง่ายขึ้นแม้ขับในที่แคบ มาตรวัดดิจิทัลแสดงข้อมูลครบถ้วนพร้อมโหมดออฟโรดโดยเฉพาะ เพิ่มความมั่นใจเมื่อลุยเส้นทางทุรกันดาร เบาะหลังสามารถพับได้แบบ 60 ต่อ 40 เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้มากขึ้น ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติแยกโซนหน้าหลัง ช่องเสียบ USB ครบทุกตำแหน่งทั้งผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลัง เสริมด้วยลำโพงพรีเมียม 8 ตำแหน่งให้เสียงกระหึ่มคมชัดสำหรับใครที่ชอบเดินทางเป็นครอบครัว Mitsubishi Jeep J5 รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีเพราะนอกจากนั่งสบายแล้วยังปลอดภัยด้วยถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเตือนรถออกนอกเลน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control สำหรับราคาจำหน่าย Mitsubishi Jeep J5 2026 เบื้องต้นคาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ 1,400,000 บาทในรุ่นมาตรฐานและอาจแตะ 1,750,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปที่จัดเต็มทั้งช่วงล่างแบบปรับไฟฟ้าและอุปกรณ์ความปลอดภัยครบครัน เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Ford Everest